ไปกี่โรงเรียนเว้ย ตลาดยังมีตัวแรง
สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนิงสาวบ้านดอกไม้คือเก่าเนาะ บ่ได้พบหน้าพบตากันหลายมื้อหลายวันท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่คลิปเก่าเนาะที่ว่าเอาลงมื้อนี้ก็มาพบกันอยู่พี่แหละทุกคน ของ แม่น้ำโขงทุกคน เด้คือหนิงเคยบอกเนาะผู้ทางฝั่งไทยทางผู้ใดทุกคนเบิ่งที่ซูมให้เบิ่ง บ่ได้มีโอกาสไปจักเทื่อเขตโควิดมานี่ ก็เลยถ่ายเพียงแต่ส่ำนี้เนาะ เพียงแต่ว่าซูมให้เบิ่ง น้ำคลองบกแห้งอะไรอย่างติ
เลาะพูดงามกู
ท่านผู้ชมตอนนี้สาวดาเพิ่นกำลังย่างลงสิไปหดผักคือเก่าเนาะแล้วก็ลิใบผักเลย เราบ่ได้ลงมาหลายมื้อหลายเว็น น้ำคลองบกแห้งอะไรทุกคน เห็นบ่ที่เห็นเป็นอันเนินๆน่ะ มันเป็นหาดเนาะน้ำคลองบกลอยไปก็ได้นี่ลอยแต่ฝั่งนี้ไปนะก็ได้ ไปทุกคนลงเด็ดใบผัก
อายกูเถอะ
อืม มาท่านผู้ชม มาพบกับสองไอ้น้องตอนนี้กับสาวดาคือเก่าเนาะ อยู่พี่แหละ ก็คือสีเบื่อกันแหละแหละทุกคนเอ้ย บ่ได้ไปทางใดลงมาอัน หลีใบพักมื้อนี้ก็พักก็คือเห็นนี่แหละทุกคนเอ้ย สิว่างามก็บ่งามสิว่าขี้ร้ายก็บ่ขี้ร้ายคือคนเฮานี่แหละ คืออันพวกอันเจ้าของนี่แหละ ว่าจังซั่นซะ สิว่าขี้ร้ายก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้อซุมเฮาเด้อ มีเสน่ห์อยู่เด้อเนาะดา มีเสน่ห์อยู่ที่อันน้ำบ่อาบมาแล้วไปทุกคน สิพาชมวิวบรรยากาศเนาะโอ้ยใบอันดอกผักกาด ดอกผักกาดกำลังเกิด เออบ่แม่นกำลังเกิดดอกเกิดแต่เฮิงเลยแหละหักซุมเฮาหักอันละอัน ลงมา อยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่หันกับไปเลี้ยงควาย ดิ แหน่ผัดหาว อัดคลิปอยู่ได้นี่ยูทูบเบอร์นี่ ไปท่านผู้ชมหลีไปพักบาดนี่
เฮ็ดหน้าเด้อ ยังอ่ะนะ <laughs> โอ้ยกูเมื่อยเด้
มึงกับกูนี่ก็สะเอิงขนาด มันบ่สะเอิงคือสิอยู่นำกันได้เนาะเฮ้ย สะเอิงติแนวนี้ เมื่อนี่สิเฮ็ดหยังกินวะ
มึงคือบ่ถามกูก่อนเฮ็ดหยังอะนะ
หึกูอยากอันตำลำขานะเฮ้ย
เออกูก็อยากเฮ้ย
ไปติ
ส่วนเสี่ยวติเฮ้ย
เสียได้เขาโรงเรียน
เขาพักโรงเรียน
เออเขาพัก
โทเสี่ยวกูน่ะลงเรียนบ่เสี่ยวกูน่ะ เสี่ยวกู ก็สิว่าลงโรงเรียน
เอ้า
กูอยากกินมะขามเสี่ยวก็ไปหามาให้จนอยากตายเฮ้ย กูอยากกินมะขามเสี่ยวก็ไปซื้อมาให้
ไผ
บ่
อืม
มึงก็สะเอิงเลย
ห่วย
เออไปที่สวนประทอดนำสวนอีเตี้ยนำจังตลก
กลัว อยากกินอันอันนั้นก็อยากกินมะขามเด้มากูสิซื้อมาให้กินว่ะ
ซื้อในเฮือนเสื้อนั่นน่ะบ่
เออซื้อมาเรื่อย
เฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้องมาจมว่านมข้อยบ่มี เนื้อนมมาสิบ่มีแต่นั้นอลังการมาถ้าตอนอยู่บ้านเจ้าคือบ่ไล่ข้อยหนี
บ่ลาย
คนหั้นนะเฮ้ย
คนยังส่ำนี้คนนี้ยังส่ำนี้คนที่
คนแคนยังส่ำนี้อีห่วยเอามาอันนั้นทางหลังนะ
โอ้ยใส่นะซะก่อน
บ่เอามาโลด
ไปล้างจั่งใส่ สมอง
อาลีเวลาอยู่นำเด็กน้อยนะกูเลยอยากหัวอยากหัวแล้วก็อยากหายนำ จะเบิ่งติ อืม มึงตดบ่ได้
รถหลายๆหนังบ่นะ
มึงหูบ่ค่าดองสะพรเท่าใด
บ่
<coughs> หกล้าน
อืม ค่าดองสะพอนยังได้ส่ำนั้นค่าดองกูจะได้ส่ำใด บ่ได้เลย
เอาไวๆนะก็ดากูสิถ่ายลง YouTube นี่ มันมีคลิปลง
แต่ไผสิเอากูสิไล่กูมาแถวบ้านนะบ่
อืม มาแล้วหั้นนะไปง่อยถ่ายอยู่เฮือ มามีเถานี่นะ
คักเนาะ เราว่ามาแล้วบ่
อืม นางพาพุทธเจ้าเห็นแล้วปะ
น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
นั่นแหละกูจังว่าแพงมันเนาะ มาน่ะ
กูว่าตายโลดน่ะเออเฮาบ่ได้นอนโลดเขามาบ่เห็นนี่กูว่า
อู้ แบบนั้นบ่อู้มา
อุ้มแล้วเลย เว้าไปเว้ามาหรือว่าลืมมาบาดนี้ บอกแม่เพิ่นว่าเทื่อหน้าน่ะสิเอาจูงมาให้เองเพิ่นว่าคันกู
เด้ทุกคน ใบพัก ญาติบ่ฮู้
เรื่องสิเว้าก็ย้านเขาบ่ฮู้บ่
อืมกูสิฮู้อยู่ว่ามึงสิเว้านะกูก็เลยเว้าตัด เบิ่งท่านผู้ชม สิงมกระแป้งลองมึงก่อนเทื่อได้ ถ้ากูได้กระแป้งนะอู้ กูคือสิดีใจแห้งเนาะ เออเออเออ
ด่า
กูขอถามมึงเนี่ยกระแป้งนะมันหนีไม่ใช่บอก ฮะ
นี่หายงานเขาลง
ฮะ เขาต้องอยู่เรือออกก่อนบ่เขาจะงม เขาจะประกันแล่นนี่แต่ว่าเนาะ เด้เด้
เอาหน่อยแม่เฮ้ย
กระแป้งเน่า
โอ้ย
เสือกูดู บ่ได้กินดอก เอาถุงยาง งมเป็นบ่
เรื่องของมึง เรื่องของมึง
ด่า
มันใส่ถั่วกูที่สวนหนึ่งเลย แต่กูขี่รถท่องเที่ยวกูยังโลก
กับผ่านกัน
โอ้ยกูเมื่อยเด้ มึงเอิ้นเขาเจ้าที่น่ะ
โอ้ย บ่ได้ดอก
แถวนี้คือเปื้อนแท้วะ
ไปส่ง
ทุกคนฮดผักก่อนเนาะบัดนี้ นี่บ่ดาบ่แม่น
เออเออก็แม่นบ่แม่นติ
บ้าบ่แม่น
เอาบ่แม่นกูผลิให้หยังซะโอ้ยกูก็ขาเนาะ
อืมตรงสะพานน่ะมี มันก็สุ่มอยู่ได้ ผักซุเฮานะ
สุมน้ำหมอกเนี่ย
อืม มันสุ่มน้ำหมอกอยู่ บัวละนาน
โอ้ย เวลานี้เราไม่ทันตื่นนะ
บ่มาเลยบ่จักเลยน้องหน่อย
จักแล้ว เรือนเฮาก็มีมั้งวะ
อืม นานได้อีกวะ
นานเทิงสามนานสี่สี่นานเรียงกันก็นานเทิงแล้วก็หมด
ถึงเลย
เออ
นี่
เออ
นี่
เออ
นี่ ดา มึงแน่ใจบ่ตัวนั้นของมึง
ตัวใดก็ของกูเห็นยังอ่ะ
เอาท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ คลิปลงมาคลองมาหางมกระปอกงมกระแป้งแล้วก็ถ่ายคลิปแบบว่าเกี่ยวกับอ่าวิถีชีวิตของ ประชาชนแคมท่าเฮานี่แหละทุกคนถ้าจั่งใดก็หนิงได้อันโทรศัพท์ใหม่และสิถ่ายแบบว่าเลาะบ้านเรือนหินเลาะบ้านดงเฮานะเบิ่งวิถีชีวิตในแต่ละวันของเขาเจ้าเนาะในทุกๆเช้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็หรือว่าตามไปสัมภาษณ์เขาเจ้าแหละ ประชาชนนั้น ในเขตบ้านดงดอกไม้เฮือนหินเฮานี่แหละทุกคนเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะในแต่ละมื้อเออ
นิ้งอันใด
อันความฝันหั้นนะอยากเฮ็ดแนวนั้นคันได้โทรศัพท์ใหม่ อันนี้ก็มันบ่เอื้ออำนวยปานใดโทรศัพท์เฮาก็ทุกคนเอ้ยคันแบบว่าถ่ายตอนย่างไปมันก็สิแบบ ค้างๆคาๆหั้นนะแบบว่ามันสิบ่ มันบ่เสถียรว่าแล้วก็ทุกคนเอ้ยเอาทุกคนมาฮอดนี่ก็หนิงสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามอะไรทุกคนเพื่อว่าเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของหนิงเนาะแล้วก็มีอันหนึ่งที่ว่าหนิงก็โดนบ่ได้ลงคลิปก็มาพบพ้อกันคือเก่าทุกคนบ่ได้หายไปไสดอก ทุกคนฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ช่องหนิงสาวบ้านดงดงไม้เนี่ยเนาะบ๊ายบาย